ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พี่ไหนมีอะไรมาให้ดู นี่สกุชชี่สามอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามทุกคนนะคะว่า ชอบอันไหนมากกว่ากัน อันที่หนึ่งทำมาจากกระดาษนะคะ เป็นรูปชานมไข่มุกเลย สโลว์ด้วยนะ อันที่สองถุง นี่ เวลาเราเอานุ่นขึ้นไปน่ะ จะเห็นสี สโลว์นะ อันที่สามทำจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำจากฟองน้ำนะคะ สโลว์นะ สำหรับพี่นายเนี่ย พี่นายชอบทั้งสามอันเลย ทุกคนชอบอันไหนกันนะคะ อันนี้ชานมไข่มุก อันนี้ I love you อันนี้ Baby TV 3น้องกระต่ายมีแก้มด้วยนะ กระต่ายมีแก้มด้วย บ๊ายบาย